ISO 9001 นะคะคืออะไรนะคะ เราสามารถอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆ ภายในแบบสัก 60 วินาทีได้ไหม ได้ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ สมมตินะคะว่าดิบซื้อแว่นอันนี้มานะคะ เวลาที่ดิบซื้อแว่นอันนี้มาเนี่ยดิบต้องการความแบบไว้วางใจเนอะต้องการให้มั่นใจให้ได้ว่าแว่นตัวเนี้ยมันมีคุณภาพหรือว่าถ้าดิบซื้อในครั้งหน้าเนี่ยมันต้องมีคุณภาพนะคะ ดังนั้นสิ่งที่องค์กรหรือว่าบริษัทจะต้องทำก็คือการการันตีว่าการผลิตสินค้าหรือว่าแว่นอันเนี้ยในทุกครั้งค่ะมีมาตรฐาน ดังนั้นเราจะต้องพึ่งพาในส่วนของมาตรฐานสากลนะคะ เอามาประยุกต์ใช้ทำตามข้อกำหนดต่างๆ เพื่อให้คนเนี่ยเขามาตรวจดูว่าบริษัทผลิตแว่นของเราเนี่ยมีขั้นมีตอนมีการทำงานนะคะ ที่สอดคล้องตรงตามมาตรฐานสากลนี้ และจะนำไปสู่การที่เราจะได้แว่นที่มีคุณภาพและมีมาตรฐานนะคะ นั่นก็คือระบบการมาตรฐานสากลที่มีชื่อว่า ISO 9001 นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ <laughs> พอจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจหรืออย่างไรนะคะ สามารถติดตามต่อในช่องของดิบได้นะคะ เพื่อดูว่าในส่วนของ ISO เนี่ยเกี่ยวข้องกับชีวิตการทำงานของเราอย่างไรนะคะ แล้วก็ช่วยในส่วนของการบทบาทหน้าที่การทำงาน แล้วก็พัฒนาในส่วนของความพึงพอใจของลูกค้าเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ